บัลลงดอร์ 2025 เดือด
ค่ำคืนแห่งเกียรติยศลูกหนังโลกกำลังมาถึง เมื่อ 10 แข้งดังทะยานเข้าสู่รอบชิงรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2025 นำทัพโดยอุสมานเดมเบเล่และลามีนยามาล ที่ถูกยกให้เป็น 2 ตัวเต็งสำคัญในการชิงบัลลังก์ทองคำครั้งนี้
ฝั่งบาร์เซโลนาส่งดาบคู่รุกสุดโหดอย่าง ยามาลและราฟินยา ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยึดพื้นที่มากถึงครึ่งทีม นำโดยเดมเบเล่ วิตินยา ฮาคิมี นูโน เมนเดส ควาวารัสเคเลีย และดาวรุ่งดูเอ ส่วนฟากอังกฤษมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์หัวหอกลิเวอร์พูลยืนหนึ่ง และเรอัลมาดริดก็ฝากความหวังไว้ที่คีเลียน เอ็มบัปเป้
คืนนี้แฟนบอลทั่วโลกจับตาเพียงสองคน เดมเบเล่และยามาล ที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งเบอร์ 1 เบอร์ 2 งานนี้ต้องลุ้นกันจนวินาทีสุดท้าย ว่าใครจะได้ครองรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดของวงการลูกหนังโลก รายงานข่าวจากเว็บไซต์ goal.com